เขาจะให้ a หนึ่งถึง n มานะครับ เป็นแถวลำดับ เก็บข้อมูล จากน้อยไปมากนะครับ ครับ แล้วก็ถูกหมุน k นะครับ ถูกหมุน k ตำแหน่ง ครับ ก็คือถูกโรถูก rotate ไป k ตำแหน่งนะครับ เช่นนะครับ k เท่ากับสอง จะได้ สามสิบห้า สี่สิบสอง ห้าสิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า นะครับ ครับ รู้ k ครับ หาค่ามากสุดในเวลา โอ หนึ่ง นะครับ ข้อนี้ก็ง่ายเลยครับ ก็คือเรารู้ k ถูกครับ อย่างเนี้ยตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถูกครับ ถ้า k เท่ากับสองนะครับ ค่ามากสุดคือตำแหน่งที่สอง k เท่ากับสาม ค่ามากสุดอยู่ตำแหน่งที่สามถูกครับ ครับ แต่ว่าถ้าค่า k เท่ากับศูนย์เนี่ย ค่ามากสุดอยู่ในตำแหน่งที่ ก็ได้เป็นห้า สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบห้า สี่สิบสองถูกครับ ถ้า k เท่ากับศูนย์ ค่ามากสุดอยู่ในตำแหน่งที่ n ถูกครับ แต่ถ้าค่า k เท่ากับอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ศูนย์ ค่า max คือค่าช่องที่ k ถูกครับ ดังนั้นเราก็เช็คแค่ว่าถ้า k เท่ากับศูนย์ return an else return ak ถูกครับ ก็แค่นี้นะครับ ข้อขอไข่ถูกครับ ไม่รู้ k ไม่รู้ k ให้ใช้เวลา o log n นะครับ ครับ ข้อนี้ก็คือเหมือนกับข้อสิบเลยครับ ใช้วิธีเดียวกับข้อสิบได้เลยนะครับ ข้อสิบครับ แค่เราเปลี่ยนจากการ ตอนแรกเราหา k ที่เป็น min ถูกครับ minimum ถูกครับ เปลี่ยนเป็นหา k ที่เป็น maximum แทนถูกครับ เงื่อนไขก็จะเหมือนเดิมถูกครับ ถ้าอย่างนี้ เราเปรียบเทียบเคสแรกนะครับ เคสหนึ่งครับ x ช่องที่ m ส่วนสองเนี่ย เคสหนึ่ง x ช่องที่ m ส่วนสองน้อยกว่า xm ถูกป่ะครับ ครับ ถ้า x ช่องที่ m ส่วนสองน้อยกว่า xm ก็คือรูปนี้ถูกป่ะครับ maximum ก็อยู่ฝั่งซ้ายเลยป่ะครับ ก็เรียกช่องที่เป็น หนึ่งจนถึง m ส่วนสองแทนนะครับ ครับ เคสสองครับ ก็คือเหมือนกันถูกป่ะครับ xm ส่วนสองมากกว่า เท่ากับ xm นะครับ ครับ ก็เรียกช่องที่ m ส่วนสองจนถึง m แทนนะครับ ส่วนอัลกอจะเป็นอัลกอแบบเดียวกันถูกป่ะครับ คล้ายๆกัน ครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ S เป็น รายการ ของจำนวนจริง n ตัวนะครับ และ k เป็นจำนวนจริง จงออกแบบอัลกอครับ ที่ใช้เวลา O n log n เพื่อหาเลข สองตัวนะครับ ใน A ที่ผลรวม เท่ากับ K นะครับ ครับ คือ input เนี่ยก็จะเป็น เขาวิเคราะห์นะครับ input เขาให้อะไรมาบ้างครับ input เขาก็จะให้เป็น a หนึ่งถึง n ถูกครับ ข้อมูล n ตัวนะครับ แล้วก็ k หนึ่งตัวถูกครับ นี่คือ input output เอ ไอ กับ เอ เจ ถูกครับ ที่ เอ ไอ บวก เอ เจ เนี่ย เท่ากับ k นะครับ แล้วก็ลองลองคิดดูนะครับว่าจะทำไงดี นะครับ ใช้เวลาทั้งหมด O n log n ถูกไหมครับ ถ้าง่ายๆเนี่ยข้อมูลยังไม่ซ้อนถูกไหมครับเราก็ซ้อนข้อมูลก่อน ครับ เราก็ซ้อนก่อนนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก ถ้าเวลาเป็น O n log n นะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ซ้อนก่อนเลยครับ ซ้อนดูครับ ซ้อนก็ใช้เวลาเป็น O n log n ข้อมูลก็จะเรียงลำดับแล้วนะครับ ครับ ข้อมูลจะเป็นข้อมูล array ที่เรียงลำดับแล้วครับ เรียงลำดับแล้วนะครับ เราต้องการหาข้อมูลคู่หนึ่งครับ ที่บวกกันได้ k นะครับ เราพิจารณาอย่างนี้นะครับตำแหน่งที่ i ตำแหน่งที่ j นะครับ ตำแหน่งเริ่มต้นกับตำแหน่งสุดท้ายดูครับ ถ้า A I บวกกับ A J เนี่ย มันน้อยกว่า k ครับ ถ้า A I บวก A J น้อยกว่า k เราอยากได้ k หรอครับ ข้อมูลเป็นอย่างนี้นะครับ ข้อมูลเรียงจากน้อยไปมากนะครับ ครับ เช่นเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ครับ ข้อมูลเรียงจากน้อยไปมาก ถ้ามันน้อยกว่า k ถูกครับ เราอยากให้ค่ามันเข้าใกล้ k แสดงว่าเราต้องเพิ่ม เพิ่มค่าฝั่งนี้ถูกครับ ถ้าอยากให้เข้า k แสดงว่าต้องเพิ่มค่าฝั่งนี้ ถูกปะ แสดงว่าเราต้องเพิ่มตำแหน่ง i เข้าไปถูกปะครับ ให้ i เพิ่มค่าครับ ถ้า i เพิ่มเนี่ย ค่าจะเพิ่มขึ้นถูกครับ ถ้า j ลดค่าจะลดลงนะครับ แล้วเราก็ให้ i บวกบวก ถูกปะครับ ให้ i บวกบวก ค่าจะได้เพิ่มขึ้นถูกปะครับ แต่ถ้า A I บวก A J เนี่ย มันมากกว่า k ถูกปะครับ แสดงว่าเราต้องการให้ค่าลดลงถูกปะครับ เราก็ต้องให้ j ลบลบ ถูกปะค่าผลรวมตรงนี้จะได้ลดลงนะครับ ถูกปะครับ ค่า j ลดลง ค่าผลรวมก็ลดลง แล้วก็อีกหนึ่งก็คือเท่ากันนะครับ ก็แสดงว่า A I กับ A J เป็นคำตอบหรือครับ ครับ เราทำจนถึงเมื่อไหร่ครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ i ยังน้อยกว่า j ถูกปะครับ y i น้อยกว่า j ก็ทำไปเรื่อยๆถูกปะครับ ดังนั้นเอากรตรงนี้เราใช้เวลาแค่ O n ถูกปะครับ ครับ นี่ก็เป็น pseudo code นะครับ เริ่มต้นก็ sort ถูกปะครับ sort array A ถูกครับ แก้เป็น pseudo code เลยก็ได้นะครับ ครับ sort array A ครับปะ แล้วก็ทำตามนี้นะครับ ตรงนี้เข้าใจใช่ไหมครับ แล้วก็ return ค่านี้นะครับ ที่เป็นคำตอบครับ ก็ใช้เวลารวมเป็น เวลาในการซ้อนนะครับ ก็คือ O ของ n log n บวกกับเวลาที่เราใช้ในการหานะครับ ก็คือ O n นั้นจึงใช้เวลารวมเป็น O ของ n log n นะครับ ครับ ก็ตรงๆนะครับ ข้อสิบหก ข้อสิบหกนะครับ จะบอกว่ามี เอส หนึ่ง และ เอส สอง นะครับ เป็นรายการ ของ จำนวนเต็มนะครับ รายการของจำนวนเต็ม